สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมโด่งสาธรนะครับคราวนี้ผมก็มีคอนเทนต์ดีๆที่อยากจะมา แบ่งปันกับทุกท่านเช่นเคยนะครับก็มากกว่าห้าร้อยคลิปแล้วนะครับแล้วก็สามปีกว่าจะสามปีครึ่งแล้วนะครับที่แบ่งปันมานะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับก็ นะครับผมเปิดรับสมัครสมาชิกแล้วนะครับก็หวังว่าท่านจะเข้าไปดูตรงนี้แล้วกันนะครับที่ผมจะแปะไว้ให้นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับหากท่านไม่ติดขัดประการใดนะครับก็ขอเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เข้ามาเป็นสมาชิกกับผมทั้งสามประเภทอยู่ที่ความสมัครใจอยู่ที่ความสะดวกของท่านนะครับหากท่านไม่พร้อมก็ฟังช่องนี้เหมือนเดิมผมก็ยังมีนะครับ แต่แน่นอนนะครับก็ถ้าท่านมาเป็นสมาชิกเราก็จะใกล้ชิดกันมากขึ้นได้ตอบคอมเมนต์ได้ทักทายพูดคุยกันแบบสนิทสนมกันมากขึ้นนะครับ หัวข้อในวันนี้คือ พระเครื่องมีราคากลางไหม คลิปนี้มีคำตอบ อาจจะมีคำตอบที่ชัดเจนหรือไม่ก็สุดแท้แต่นะครับก็ผมเชื่อว่าก็คงมีเซียนพระหลายท่าน ได้พูดในหัวข้อนี้ไปผมก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งนะครับที่มาแบ่งปันแล้วก็แชร์ไอเดียกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ พระเครื่องมีราคากลางไหมครับ เอฟ ซี ทุกท่านท่านผู้ชมทุกท่านท่านว่ามีไหมครับ มีไหมครับ มันมีคำพูดหนึ่งนะครับที่พูดกันบ่อยมากเลย พระเครื่องนะไม่ใช่ทองคำถึงจะมีราคากลางนะครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับผมคิดว่าพระเครื่องไม่มีราคากลางนะครับ อ้าวเราจะรู้ได้ยังไงจะซื้อขายกันยังไง ก็ตอบจากประสบการณ์ของผมที่สะสมมามากกว่าสามสิบปีนะครับ โดย common sense ทั่วไปนะฮะโดยโดยวิจารณญาณทั่วไปก็คือ นะครับ ก็จะใช้วิธี เคยรู้มาจากพรรคพวกเพื่อนฝูงนะครับที่เขาเคยซื้อขายพระองค์นั้นรุ่นนั้นแบบนั้น ในก่อนหน้านั้นนะครับว่าเขาซื้อขายกันอยู่ประมาณราคาเท่าไหร่ ใช้กฎเกณฑ์นี้ครับโดยใช้แกปกว้างๆโดยการประมาณว่าเออ ไอคนนั้นไอคนนี้เมื่อเดือนที่แล้วเคยขายพระเครื่องรุ่นนี้ไปสภาพประมาณอย่างนี้ นะแบบนี้เนาะขายกันไปเท่านี้บาทอย่างนี้นะครับก็ใช้วิธีประมาณนี้นะครับในการซื้อขายพระเครื่องในวงการพระเครื่องนะครับไม่ว่าจะอยู่วงการรอบนอกหรือวงการรอบในนะครับก็จะมีการซื้อขายโดยทราบราคาประมาณประมาณเท่านั้นนะครับว่า ไอ้ไอ้หมอนั่นเคยขายไปราคาเท่านี้ก็เอาตัวนั้นมาเป็นบรรทัดฐานนะครับนะถ้าเพื่อความมั่นใจนะครับก็อาจจะเช็คในเดี๋ยวนี้มันมีสื่อกลางออนไลน์ก็เช็คในออนไลน์สื่อกลางนะครับว่าเขาซื้อเขาขายกันเท่าไหร่นะครับก็เอามาประเมินคร่าวๆว่าน่าจะเป็นแบบนี้แต่มันก็มีอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่เป็นปัจจัยอมตะนิรันดร์กาลนะครับก็ อันนี้ผมก็พูดตามความเป็นจริงจากประสบการณ์ผมนะครับมันก็ขึ้นอยู่ว่าพระองค์นั้นอยู่ในมือของใครด้วยถูกไหมครับเห็นด้วยไหมครับ นะฮะถ้าพระองค์นั้นนะครับอยู่ในมือเซียนใหญ่ระดับประเทศที่มีชื่อเสียงใน YouTube ที่ท่านรู้จักนะครับก็อาจจะอีกราคาหนึ่งถูกไหมครับแต่ถ้ามาอยู่กับเซียนทั่วๆไปที่ก็เล่นกันนะครับที่ไม่ได้โด่งดังในระดับ worldwide หรือระดับประเทศหรือที่ได้ยินกันบ่อยๆมันก็จะอาจจะอีกราคาหนึ่งนะครับแล้วก็อาจจะไปอยู่กับเซมเอ่อเซียนพระที่อยู่ในศูนย์พระเล็กๆตามราชรอบราชอาณาจักรก็จะอีกราคาหนึ่งนะครับและ พอไปอยู่กับชาวบ้านทั่วไปนะครับมันก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งเหมือนกันหรือเปล่าใช่ไหมครับตรงนี้มีปัจจัยนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในเบื้องต้นเนี่ยนะครับเราก็จะใช้วิธีคร่าวๆนะครับว่านะครับเอ่อว่า เออเขาเคยซื้อขายกันมาเท่าไหร่ที่ได้ยินมาสืบเสาะแสวงหาสอบถามกันนะครับว่าประมาณนี้นะครับแต่มันมีอีกปัจจัยหนึ่งที่ท่านต้องรู้ซึ่งประชาชนหลายคนไม่รู้นะครับก็คือ พระองค์นั้นมันมีบล็อกมีพิมพ์เข้ามาเกี่ยวข้องว่าเป็นบล็อกนิยมบล็อกรองนิยม นะฮะแบบพิมพ์นิยมหรือบล็อกทั่วๆไปมามันมีมาส่วนประกอบอันนี้คือบล็อกหรือพิมพ์นะครับอันที่หนึ่งอันที่สองสภาพของพระนะครับสภาพของพระเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะอัน สภาพของพระมันจะเกี่ยวข้องหมายถึงการใช้สึกหลอนะครับแล้วก็ผิวกระไหลผิวลมดำผิวกระไหลทองมันยังอยู่ครบไหมอย่างนี้นะครับมีส่วนประกอบเยอะมากเลยครับในการตั้งราคานะครับว่ามันควรจะเป็นราคาเท่าไหร่ซึ่งมันมีผลมากต่อราคาดังนั้นประชาชนหลายคนนะครับบางทีก็มาถามผมพี่ครับองค์นี้เขาถามว่าพี่ครับองค์นี้เขาเล่นกันเท่าไหร่ บางทีถามผมมาอย่างนี้นะผมอยากจะเดินหนีเลยนะครับโกรธไหมเนี่ย คือมันมีปัจจัยตรงนี้มาเกี่ยวครับพระคุณสภาพบล็อกไหนพิมพ์ไหนก็ไม่รู้ อันนี้เริ่มต้นแท้หรือเปล่ายังไม่รู้อ้าวถ้าแท้แล้วบล็อกไหนพิมพ์ไหนอ้าวแล้วถ้าถ้าบล็อกรู้บล็อกรู้พิมพ์แล้วสภาพเป็นยังไงถูกไหมฮะมันมีปัจจัยพวกนี้มาเกี่ยวข้องมากมายมันอยู่ที่ฟอร์มของพระอีกนะครับพระถูกล้างมาไหมถูกแต่งมาไหมหรือหักบินหรือเปล่ามันมีหลายองค์ประกอบมากเพราะฉะนั้นคำถามแบบนี้นะครับ เวลาถามเนี่ยนะเวลาท่านไปถามเซียนพระหรือคนที่เขาเล่นพระในระดับค่อนข้างเก่งหน่อยแล้วกันไม่จำเป็นต้องระดับเซียนพระเขาจะส่ายหน้าเนียนใจว่า ไอ้หมอนี่ไม่รู้เรื่องเลยเรื่องพระ <laughs> นะครับอันนี้อย่าโกรธนะผมพูดตามความเป็นจริงเพราะฉะนั้นถ้าเวลาถามต้องถามแบบนี้ครับพี่ครับ ปากน้ำรุ่นสามอ่านะฮะปากน้ำรุ่นสามนะครับสภาพสวยๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีชำรุดเลยนะครับแล้วแท้เนี่ยนะครับน่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่มันต้องละเอียดขนาดนี้เลยนะครับนี่ผมยังไม่พูดถึงว่าบล็อกไหนอีกนะครับเพราะปากน้ำปวดหัวมากเอาเป็นว่าสวยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีบิ่นไม่มีช้ำผิวเดิมๆสภาพสวยราคาประมาณเท่าไหร่อันนี้คือถามแบบมีฟอร์มถามแบบมีความรู้อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาท่านจะไปถามใครท่านต้องถามสไตล์แบบนี้นะครับเหรียญหลวงพ่อเดิมครับพี่สภาพประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับหน้าหลังนะครับบล็อกดอกจันโค้งนะครับ สภาพ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่หูยังอยู่นะน่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่คุณต้องละเอียดขนาดนี้เลยนะอันนี้คือถามแบบมีความรู้นะครับคนตอบจะตอบหรือเปล่าไม่รู้แต่มันน่าตอบหน่อยนะครับประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นแต่มันก็มีอย่างที่ผมบอกนะครับมันขึ้นอยู่ว่ามันอยู่ในมือใครด้วยเหมือนกันอันนี้สมมุตินะครับผมหวังว่าทุกท่านจะได้ข้อมูลชัดเจนนะครับว่านะฮะ พระเครื่องมีราคากลางไหมซึ่งมันมีปัจจัยอีกมากมายที่ผมเล่ามาทั้งหมดนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านท่านประชาชนทุกท่านก็จะได้ทราบว่ามันมีนัยยะประมาณนี้นะครับเป็นภูมิปัญญาเป็นข้อมูลของเราที่เราจะต้องรู้เอาไว้ โอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีคำตอบแล้วก็มีข้อมูลบางอย่างให้ท่านได้รับรู้นะครับและเป็นภูมิปัญญาหรือความรู้ในการที่ท่านจะศึกษาและสะสมพระเครื่องแต่ละองค์แต่ละแบบแต่ละบล็อกแต่ละพิมพ์แต่ละหลวงพ่อแต่ละวัดแต่ละกุ นะฮะไม่ว่าจะเป็นดินชินผงตะกั่วอะไรก็แล้วแต่นะครับครับชอบกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมนะครับก็อย่าลืมนะครับก็เข้ามาเป็นสมาชิกของผมนะครับเราจะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะครับครับสวัสดีครับ